สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ที่ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ ด้านขวานี่ก็เป็นหมูปิ้งอร่อยอร่อยนะครับ ด้านซ้ายนี่เป็น ข้าวไข่เจียวนะครับ แล้วที่นี่จะมายังไง ก็คือถ้ามาด้านซ้ายมือนะครับ เราจะต้อง มาจากตลาดพงศกรนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงสายไหม 62 เนี่ยครับ สายไหม 62 แล้วก็ถ้ามาจากด้านขวาก็จะต้อง มาจาก ตลาด AC นะครับ ขับมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ ด้าน ซ้ายมือเป็นบิ๊กซีนะครับ และถ้าเรามาสั่ง โจ๊ก ตรงริมฟุตบาทได้ไหมได้นะครับแต่ถ้าสั่งแบบไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าสั่งเยอะๆก็ควรขับรถเข้ามาในบิ๊กซีนะครับเขามีที่จอดให้นะ ตอนนี้คนซื้อของอยู่ครับ และร้านเรามี ให้จ่ายผ่านเน็ตนะครับ มีแล้ว แต่ถ้าเป็นฟู้ดไรเดอร์ยังไม่มีนะครับ แล้วถามว่า มีที่นั่งไหม ไม่มีนะครับร้านเราเป็นร้านเล็กๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับ
ถ่ายได้แล้วใช่ไหม
และทางร้านเขามีถ้วยกับช้อนพลาสติกให้นะครับ แต่ต้องบอกเขานะบางทีเขาไม่ได้ใส่ให้นะครับ และ ป้าย รายชื่ออาหารอันนี้มันเป็นอันเก่าแล้วนะครับก็ต้องฟังจากผมจะดีกว่านะ คือร้านเราจะเปิดกันตั้งแต่ ตี 5:30นะครับถึง 9:30ครับ แล้วเราจะเปิดวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับหยุดตอนที่แม่ผมไม่สบายอย่างเดียวนะครับ
ไข่ตอกไปเลยเนาะไม่ต้องแยก
แล้วที่ร้านเรามีอะไรมั่ง มีโจ๊กหมู535นะครับ โจ๊กหมูใส่ไข่40โจ๊กหมูใส่ไข่เค็ม50โจ๊กหมู ใส่ไข่เยี่ยวม้า50ต้มเลือดหมู50ข้าวเปล่าถุงละ5 บาทนะครับ ข้าวต้มหมู40ข้าวต้มปลา50
ผักใส่ได้เลยไหมคะแยก ผักยากนะ
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับครับ50แล้วถ้า เราอยากได้ พิเศษไหมอันนี้บอกที่ร้านได้เลยนะครับ และร้านเรานี่ เรื่องความสะอาดนี่ เป็นที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ แล้วร้านเรา มีเวลาเปิดมานานแค่ไหนคือเราเปิดมาตั้งแต่ 6-7 ปีนะครับนี่ต่ำๆนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ